Seoulchon ก็มานี่เลย ฮะ หนูจะพูดเปิดคลิปไหมล่ะ
ไม่ <laughs> ก็ไม่ได้เจอที่เราจะมาทำคลิปนี้ครับ แต่ว่าสวัสดีครับคุณคอปเตอร์กับอยากรู้ต้องลองครับ วันนี้เรามาอยู่กันในร้านอาหารที่ ห้างห้างหนึ่งนะครับ เป็นห้างดังนะครับ เดอะหมวกกันน็อกนะครับผม
เดอะมอลล์
เอาเหรอ เราอยู่ที่ร้าน Seoulchon เป็นร้านก็แนวเกาหลีเกาหลีนี่แหละ ก็สั่งมา3อย่าง อันนี้จะมีเฟรนช์ฟราย เอา
แล้วก็ฟรีอันนี้ด้วยนะ
ไก่
ฟรีน้ำชาเขียว มันจะมาเป็นเซต
นี่ไก่
อ่า อ่ะ
นี่คืออะไรให้ทาย
ฮะ หัวไชเท้าไง กินเลยกินโชว์
มันดองด้วยมันเปรี้ยวๆ
ดองกินโชว์เลย
จิ้มชีส
ไม่ไม่ไม่
อันนี้อร่อย
อ่ะสิ
อันนี้เดาว่าจะเป็นข้าวเหนียว ซึ่งร้อนมาก
ดูซิอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ซุป
เรียกว่าข้าวเหนียว
ซุปซุปซุป ซุป ข้าวเหนียวที่ไหนรับข้าวหนูอยู่ในนี้
ขออภัยกับความเลินเล่อด้วย
นั่นไงคอปเตอร์ มันมีทั้งส้อมทั้งช้อนอ่ะ
น่าจะใช้แค่ช้อน ซอสเหมือนซอสที่อยู่ในซูชิอ่ะ
หืม
เปรี้ยวหวาน เผ็ดหน่อยๆ ข้าวดูเหมือนไม่ใช่ข้าวไทย
ข้าวญี่ปุ่นไหม
น่าจะใช่ กรอบ มีไข่กุ้งด้วย
หืม
ไข่กุ้ง ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ซุปสิ ซุป
ขอโทษนะครับ คนเก็บนะครับ อย่าด่าผมเลยผมไม่รู้ อะซุปเย็นไปแล้ว
เย็นแล้วเหรอ
อร่อย สาหร่าย
กินหัวไชเท้าให้แม่ดูก่อนหนึ่งก้อน
กินไปแล้ว
ยัง นั่นเนี่ย
มันเปรี้ยวๆ
กินดิ เป็นไง
เปรี้ยวๆ
เท่าไหร่ลูก คู่เนี้ย หนูอธิบาย
99 บาท
มันมีอะไรบ้าง 99 มีอันนี้
มีซอสส้มไก่กรอบ นี่
แล้วก็น้ำ เอาน้ำมายกน้ำมาให้ดู เซตเนี้ย 99 บาท
อุ้ยน้ำทำไมมันแปลก
น้ำชาเขียว
ๆรสชาติไม่เหมือนชาเขียว
ชาเขียว
ไก่กรอบมากๆ
อร่อยไหม
อร่อยทุกอย่างเลย
ร้านนี้อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่ห้างเดอะมอลล์ชั้นที่5
ชื่อร้าน
Seoulchon
Seoulchon
โซนี่คิดว่าน่าจะเป็น
เมืองหลวงของเกาหลีใต้
เมืองหลวงของเกาหลี โซเออร์
โซเออ
อร่อยอร่อย ดูของแม่นะเดี๋ยวเตอร์ถ่าย
เตอร์ถ่ายให้
นี่คืออะไร
นี่เป็นไก่เผ็ดสาหร่าย ก็จะมาเหมือนกันก็จะมีไก่เผ็ดนะคะแล้วก็เป็นเซตเหมือนกัน
นี่คือ
น้ำซุป
ดูสิ
ก็จะเป็นเซตนี้แล้วก็มีน้ำ
ชา
ชาเขียวให้1แก้ว เซตนี้109 บาท
กินสิกินสิอร่อยบอ
กินเลยนะครับ แต่ว่าแม่ไม่ชอบกินต้นหอม
ก็กินได้อร่อยด้วย เป็นไง
ข้าว
อร่อยอร่อยไหม อย่าอื้อสิอร่อยไหม
อร่อยดิ
รสชาติ เป็นยังไง
ก็
ก็
แม่สั่งเป็นไก่เผ็ด
ถ้ารู้แล้ว
มันก็จะเผ็ดเผ็ดเค็มๆหน่อยแล้วก็ ข้าวก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นใช้ข้าวญี่ปุ่นเป็นเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยอ้วนๆอย่างเงี้ย ซุป
นี่คือบิลทั้งหมดนะคะผม
328 บาท
ก็ 328.49 สตางค์ ยังไงคุ้มไหม
เขาก็จะเป็นอาหารเป็นเซตๆมานะคะก็ถือว่าราคาไม่ได้แพงมากนะคะ2คน300กว่าบาท
นี่คือไก่ เกาหลี อร่อยครับ ยังไงมาร้านนี้กินยังไงก็ต้องเปื้อนมืออยู่แล้ว <laughs> จิ้มชีส จิ้มไม่ขึ้นเลยอ่ะขึ้นละ เบิร์ดคำซิว่า อร่อย ก็นะครับนี่เป็นร้านอาหารที่ตรงปกที่สุดที่ผมเคยมากินแล้วนะ <laughs> คือตรงปกมากๆอ่ะคือแบบเหมือนถอดออกมาเลยนะ
อะไรตรงปก
ทุกอย่างอะตรงปก
ตรงปกหมายถึงว่าอะไร
เหมือนในรูปโฆษณาที่เขา วางให้สั่งอะไอ้ป้ายไอ้เขาเรียกว่าอะไรแผ่นเมนู
เมนูกับอาหารที่มาเสิร์ฟ
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
แล้วก็ มันไม่ได้มีแค่ข้าวพวกเนี้ยหรือไก่ เขาจะมีบะหมี่เผ็ด มาม่าเผ็ด อะไรประมาณนี้ ก็มี มันจะมีข้าวที่มีไข่ดองซีอิ๊ว ก็คือมันเหมือนไข่ดิบที่มันเซ็ตตัวเป็นก้อน นิ่มๆ
แต่กูไม่สั่ง
แต่ว่าผมไม่กินเพราะว่าผมกลัว เข้าห้องน้ำ <laughs> ผมกลัวเข้าห้องน้ำแล้วแบบ หนัก <laughs> กลัวท้องเสียเอาง่ายๆ ก็เลยไม่ได้สั่งมา ก็เลยกินอันนี้ แต่ก็อร่อยเหมือนกัน อร่อย พอ <laughs> พอละ พอครับก็สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe แล้วก็มากินที่นี่นะครับ อร่อย แต่วันนี้ ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ อีกคำดีกว่า ไม่เอาเอานี่ดีกว่า